กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยบีและช่องไฮเดย์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวๆกับเรื่อง Big Bike หรือว่าเจ้า ZX25R ที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อล่าสุดเนาะเมื่อไม่นานมานี้ว่าจะเอามันไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นนะว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างที่มาเปรียบเทียบกับเจ้า ZX แล้วรุ่นอะไรจะคุ้มกว่าน่าซื้อกว่าราคาดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ใช่ค่ายไหนค่ายไกลค่ายเดียวกันเองนะครับ เจ้าคาวาซากิ Ninja สี่ร้อยนั่นเองนะครับกับเจ้า ZX25R มาดูกันว่าเจ้า ZX25R กับเจ้า Ninja สี่ร้อยเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างออปชันอะไรบ้างที่มันมาสู้กันได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ออปชันของเจ้า ZX25R นะครับ ZX25R ผมขอขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า ZX เนาะส่วน Ninja สี่ร้อย จะเรียกว่า Ninja เอ้ยจะเรียกว่า สี่ร้อย นะครับ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป โอเคครับ เจ้า ZX กับ Ninja เนี่ย ZX นะครับ มีปริมาตรกระบอกสูบหรือว่า ซี ซี ของมันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ จริงๆคือ สองสี่เก้า แต่เตรียมกลมเป็น สองร้อยห้าสิบ เนาะ สี่ร้อย นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ สี่ร้อย ซี ซี แต่ ซี ซี จริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ห่างกันอย่างกันหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย นะครับ เพราะว่า ซี ซี ของมันเนี่ยห่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะผมก็ สองร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย เนาะ ซี ซี ที่ห่างกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยหลายคนจะมองว่า ZX เนี่ยจะไม่แรงเท่า Ninja สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีเหมือนกันก็คือจำนวนลูกสูบครับ เจ้า ZX เนี่ยเป็น สี่ สูบเรียง สิบหก วาล์วนะครับผม สี่ สูบเรียงเลยนะครับ แต่เจ้า Ninja สี่ร้อย เนี่ยเป็น สอง สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบก็คือประมาณ แปด วาล์วนั่นเองนะครับ แต่เจ้า ZX เนี่ยประมาณนั้นเลย สิบหก วาล์วนะครับ ก็ สี่ วาล์วต่อลูกสูบ สอง สูบก็ แปด วาล์วเนาะ อันนั้นก็คูณ สอง ไปเลย ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเหมือนเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูกันที่เรื่องน้ำหนักดีกว่า น้ำหนักของเจ้า ZX นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโล ส่วนเจ้า Ninja สี่ร้อย หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ หักห่างกันประมาณกิโลแล้วกันเตรียมตมเนาะ ตีกลมๆ ก็ถามว่าหนักมากไหมผมผมมองว่าก็หนักในระดับนึงนะ ก็ สิบสี่ กิโล คุณลองยกดัมเบลดูก็จะรู้ว่าหนักประมาณนั้นแหละครับ สิบสี่ กิโลประมาณนี้ ส่วนราคานะครับ ราคาของเจ้า ZX เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตีกลมๆก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ส่วน Ninja สี่ร้อย เนี่ยราคาของรุ่นที่ผมนำมามาเปรียบเทียบคือสีแดงหรือว่าสีเขียวเนาะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ซึ่งจะมีตัว เอช จี ตัวกุญแจคีย์เลสแรงต่าง ซึ่งราคาจะแพงกว่านี้เนาะ ด้วยเรื่องของแต่ง แต่ถ้าเพียวๆเนี่ยก็ราคาประมาณนี้ โอเค เรามาดูสิ่งที่เจ้า สี่ร้อย มีแล้วก็ ZX มีแล้วว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เรื่องออปชั่น Ninja สี่ร้อย ไม่มีออปชั่นอะไรให้มาเยอะมากนะครับ แต่เจ้า ZX เนี่ยออปชั่นจัดเต็ม มาดูกันว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ Kawasaki Quick Shifter นะครับ ZX มีมาให้ Ninja ไม่มีมาให้นะครับ Quick Shifter ขออธิบายนิดนึงเนาะ เผื่อใครอาจจะยังไม่เข้าใจว่า Quick Shifter คืออะไรนะครับ Quick Shifter คือระบบของการทำงานในการเข้าเกียร์โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเองนะครับง่ายๆคือคุณขับรถอยู่ใช่ไหมกำลังอยากจะเข้าเกียร์เงี้ยคุณอยากจะตบเกียร์ขึ้น ถ้ารถที่มี Quick Shift นะคือไม่ต้องกำคลัตช์คือเตะได้เลย ประมาณนี้นะครับ ถอนเกียร์ลงเช่นกัน ไม่ต้องกำคลัตช์เตะลงได้เลย แต่ออกตัวหรือจอดต้องกำคลัตช์ครับไม่ใช่งั้นรถดับเนาะส่วน Ninja ไม่มี Quick Shift มาให้นะครับ จะเข้าเกียร์ก็กำคลัตช์เตะเอาตามภาษาคนไม่มีนะครับ ส่วนอีกอย่างนึงคือโหมดครับ power mode เจ้า ZX เนี่ยมีโหมดให้มาด้วยกัน สอง โหมดก็คือโหมด Full กับโหมด Low โหมด Full เนี่ยจะมีแรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ให้มาเต็มๆก็คือแรงม้า สี่สิบห้า แรงบิด ยี่สิบเอ็ด ส่วนโหมด Low ก็จะต่ำกว่านั้น ซึ่งต่ำกว่านั้นน่าจะไม่มีใครขับเนาะอาจจะเป็นมือใหม่ที่ออกไปแรกเงี้ยอาจจะไม่ชินกับรถ อาจจะปรับให้มันต่ำๆหน่อย อาจจะแบบขับให้ชินก่อนเนาะค่อยเปิด full ส่วน Ninja ก็คิดคิดในแง่ดีว่ามันเปิด full ตลอดเวลาเนาะปรับลงไม่ได้เอาอย่างนั้นละกัน เอาเอาแบบฮาๆนะพูดอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงคือระบบ traction control ครับ traction control ก็มีไว้ให้ล้อหลังเราไม่ปัดเวลาออกตัวแรงๆเงี้ยออกตัวล้อฟรีอาจจะมีการสะบัดหรืออะไรล้มได้นะครับ traction control ก็ช่วยได้เนาะส่วน Ninja ไม่มีนะครับ ออกตัวก็ระมัดระวังกันหน่อยเนาะระบบเบรกเป็นระบบเบรกดิสเดี่ยวนะครับดิสเดี่ยวเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยดิสเดี่ยวหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ pot ของเจ้า Radial Mount นะครับ เป็น pot เดี่ยวนะ pot ดิสเดี่ยว ตัว Ninja เนี่ยเป็น Accel นะครับ ก็คือลูกสูบพอๆกัน แต่ว่าระบบเบรกของ ZX เนี่ยจะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นระบบ Radial Mount นะครับ ส่วนของ Ninja เป็น Accel ก็คือ Radial Mount ก็จะอารมณ์ขาจับเนี่ย คุณสามารถจะไปซื้อ Brembo มาใส่ง่ายๆเลย แต่ Ninja จะต้องแปลงนิดหน่อยเนาะ ก็ถามว่าใครจะซื้อก็คนมีตังค์นะพอจะซื้อใส่กันเนาะ ส่วนเรื่องระบบโช้คนะครับ โช้คหน้าของเจ้า ZX เนี่ยเป็นระบบ Upside Down จากโรงงานเลยนะครับ ส่วน Ninja สี่ร้อย เป็นระบบ telescopic นะครับ แน่นอนว่า Upside Down เนี่ยคุณภาพมันจะดีกว่า tele เนาะ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็ลงหลุมลงไรหรือการขับเนี้ยมันจะมันจะเสถียรแล้วก็ของ ZX เนี่ยจะปรับตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะ แต่ Ninja ไม่มีอะไรมาให้นะ ถ้าคุณอยากได้ก็ไปเปลี่ยนเอาหรือว่าไปแต่งเอาเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะออปชันของมัน เฟรมถักนะครับ เฟรมถักของเจ้า ZX25R เนี่ย เฟรมมันจะดูเป็นเฟรมถักเนาะให้น้ำหนักที่เบาลง แต่ว่าด้วยเครื่องยนต์เนาะมันก็หนักอยู่ดีแหละ แต่ Ninja สี่ร้อย ก็ไม่ใช่เฟรมถักเป็นเฟรมที่มันออกแบบมาอย่างในรูปหรือคลิปที่ผมนำมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดเล็กๆ แต่ว่ามันแตกต่างและดูเท่นะครับ ก็คือระบบสตาร์ทนั่นเอง สตาร์ทด้วยมือนี่แหละ สตาร์ทด้วยไฟฟ้า แต่ว่า ZX เนี่ยมันจะเบื่อกับเจ้า เอช ทู ตรงสตาร์ทดูนะครับที่ตรงปลอกแขนที่ผมซูมให้ดูนะครับ มันจะแบบว่าดันลงใช่ไหม มันจะดูเท่ดีผมมองนะ แต่เจ้า Ninja สี่ร้อย เนี่ยเป็นแบบกดทั่วไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่มันแตกต่างเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ก็ดูแบบว่าสวยงามแล้วก็น่าใช้จะน่าใช้มากขึ้นนะครับ โอเคนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า ZX กับ Ninja สี่ร้อย นะครับ เรามาเปรียบเทียบอีกครั้งว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันแบบ เห็นง่ายๆเลยเนาะ Ninja สี่ร้อย มีแค่สองสูบ แต่ ZX นะครับมีสี่สูบด้วยกัน สี่สูบกับสองสูบเนาะการใช้งานต่างกันอยู่แล้วนะครับสี่สูบเน้นรอบปลายสองสูบเน้นรอบต้นเนาะเรื่องแรงม้าเรื่องแรงบิดเนี่ยสี่ร้อยจะมาไวกว่านะครับถ้าเอามาแข่งกันเนี่ยสองคันเนี่ยเนาะสี่ร้อยจะไวกว่า ZX จะมาช้ากว่านิดนึงแต่เมื่อได้รอบหมดแล้วเนี่ยก็จะขี่สนุกนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนาะขอบอกกันว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องเค้นรอบไงเหมือนคนที่ขับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์นะพี่หมอเขาบอกว่าก็เหนื่อยอยู่นิดนึงคืออาจจะต้องเค้นรอบหน่อยเพราะว่ามันสองสูบเนี่ยแรงม้ามันก็ เร็วกว่าแต่ ZX ผมมองว่าน่าจะต้องแบบเค้นให้หนักหน่อยเนาะแต่เสียงเนี่ยเสียงของเจ้า ZX นะเป็นสี่สูบแน่นอนว่าเสียงเครื่องยนต์ก็หาสามารถเปิดหาฟังใน YouTube ได้เลยนะครับ มันก็จะดูไพเราะแล้วก็คนไทยเนี่ยจะชอบสี่สูบมากผมพูดถูกไหมคนไทยประมาณ เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนิยมสี่สูบนะครับถ้าคิดให้ออกรถเนี่ยก็จะบอกเอาสี่สูบไปเลยถามในกลุ่มคนก็จะบอกว่าเอาสี่สูบเลยครับสี่สูบไปเลยมันดีมันเสียงเพราะ <laughs> บางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสี่สูบมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแต่เสียงมันเพราะคือเอาเลยนะครับ ก็สี่ร้อยก็สองสูบเสียงอาจจะไม่ไม่ไพเราะมากแต่ก็โอเคนะเสียงโอเคนะผมมองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เสียงสูบเดียวก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะแค่สี่สูบบางคนบอกว่ามันเสียงไพเราะเสียงหวานอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้ ซี ซี ต่างกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ZX สองร้อยห้าสิบ ซี ซี Ninja สี่ร้อย ถ้าคุณซื้อ Ninja เนี่ยคุณ ซี ซี เยอะกว่าแต่ถ้าคุณซื้อ ZX คุณจะได้ ซี ซี น้อยกว่าแต่คุณจะได้ออปชันก็คือ Quick Shifter Power Mode Traction Control นะครับโช้คหน้า เอ บี เอส โช้คหน้า Upside Down มีมี เอ บี เอส ด้วย Ninja สี่ร้อย ก็มี เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่คือข้อแตกต่างของมันเนาะถ้าคุณอยากอยากได้รถที่มี ซี ซี สูงๆใช่ไหมเอา Ninja สี่ร้อย เนี่ยสองสูบเรียงเหมือนกันออปชันอาจจะไม่เยอะมากซึ่งอาจจะมีให้ประมาณนึงแต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าประมาณ สี่ถึงหกหมื่น เลยนะครับ ZX เนี่ยราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทแน่นอนว่ามันแพงกันประมาณ ห้าหกหมื่น เจ็ดหมื่น เลยแหละอยู่ที่คนจะเลือกว่าเอา Ninja รุ่นไหนนะครับซึ่งถ้าผมมองเนาะความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าของเจ้า Ninja สี่ร้อย เนี่ยคุณออกทริปต่างจังหวัดคุณใช้งานในเมืองคุณขี่ไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะแต่อาจจะกินน้ำมันแน่นอนว่ามันกินน้ำมันอยู่แล้วแหละรถทุกรุ่นกินน้ำมันยิ่งสี่ร้อยเนี่ยตีคร่าวๆแบบหนึ่งกิโลลิตรเอ้ยหนึ่งกิโลกิโลละบาทอ่ะพูดผิดกิโลละหนึ่งบาทประมาณนั้นส่วน ZX นะเป็นสี่สูบ สี่สูบจะกินน้ำมันมากกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์ต้องใช้รอบที่สูงขึ้นเพื่อจะให้กำลังเท่าเทียมกับสองสูบเนาะมันก็จะกินน้ำมันมากกว่าผมเดาว่าประมาณกิโลละบาทกว่าๆหรืออาจจะสองบาทเลยก็ได้นะมันอาจจะกินน้ำมันกว่า แต่ว่าเรื่องการบำรุงรักษาเนี่ยเวลาเช็คระยะครั้งใหญ่เนาะเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเนาะ ZX เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเยอะกว่าเพราะว่าเป็นสี่สูบนะครับสี่สูบจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนมากกว่าสองอันแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนมากกว่าพวกสองสูบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านที่จะซื้อเนาะ การเช็คระยะ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอาจจะเท่ากัน แต่เมื่อเช็คครั้งใหญ่เนี่ยอาจจะแพงกว่า เพราะว่ามันต้องคูณไปอีกสองอ่ะ คูณสองไปเลยนะครับ ราคา ส่วนยางน่าจะเท่ากันนะครับ ยางหน้ายางหลังน่าจะขนาดเท่ากัน นินจาเนี่ยยางหน้าหนึ่งร้อยสิบ ยางหลังหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แซด เอ็กซ์ น่าจะเท่ากันมั้ง หรือไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้า แซด เอ็กซ์ กับ Ninja นะครับ โอเค ก็จบไปเท่านี้ ผมขออนุญาตพูดนิดนึงเนาะ ความคุ้มค่าของคนที่คิดจะออกนะครับ คนที่คิดจะออก แซด เอ็กซ์ ผมมองว่ามันได้ทุกรูปแบบนะครับ คุณจะขับไปทำงาน ขับไปเที่ยว ขับไปจ่ายตลาด ขับไปรับลูก ขับไปรับแฟน ขับไปรับกิ๊ก ขับไปรับเมีย ขับไปรับพ่อแม่ใครก็แล้วแต่นะครับ มันใช้งานได้หมด ได้คุ้มค่า แต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นสปอร์ตครับ มันจะแฮนด์ แฮนด์มันจะต่ำหน่อย อาจจะขับขี่ในเมืองลำบาก ขี่ออกทริปอย่างเงี้ย อาจจะต้องเล่นรอบสูงหน่อยเพื่อจะตาม ซีซี สูงๆเงี้ย แต่ผมมองว่าการออกทริปแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องแบบขี่ยืนพื้นกัน สองร้อย ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ ก็พอแล้วเนาะ Ninja สี่ร้อย ก็ไปด้วยกันได้นะ ไปกันได้เลยแหละ สองรุ่นเนี้ย top speed พอๆกันนะ ประมาณ สองร้อย ซึ่ง top speed ผมมองว่าผมไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะนำเสนอเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะไปลองกันแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนาะ top speed นะให้มันเป็น top speed ของเครื่องยนต์ไป เราไม่ได้ใช้หมดหรอกครับ แน่นอนเหมือนผมพูดทุกคลิปเนาะ แรงความแรงสูงสุดของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ทุกคนแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าขับขี่ในเมืองขับขี่ทั่วไปเนี่ย ร้อยหนึ่งร้อยยี่ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ดูที่ความเหมาะสม ดูที่ออปชั่น ดูที่ราคา ดูที่ค่าใช้จ่ายของเรามากกว่านะครับ ส่วนใครที่มี Ninja สี่ร้อย อยู่แล้วคิดจะไปเอา แซด เอ็กซ์ เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนะว่าคุณจะลองจะยอมลด ซี ซี ของมอเตอร์ไซค์ของคุณไหมเพื่อจะเอาเจ้า แซด เอ็กซ์ เนาะ ส่วนตัวผม ผมน่าจะไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเปลืองตังค์ผ่อน อาจจะต้องแบบมาเริ่มผ่อนใหม่เลยเงี้ย ซึ่ง Ninja ผมมันก็ใกล้จะหมดแล้วไง ก็ไม่อยากจะไปเพิ่มภาระให้ตัวเองนะครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่กำลังจอง แซด เอ็กซ์ หรือว่าไปจองมาแล้วเงี้ย แล้วพอ แซด เอ็กซ์ มันถูกออกมาขายวางตลาดเนี่ย เรามาดูอีกครั้งว่าผลตอบรับเป็นยังไงเนาะ แต่ผมมองว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่ามันของคาวาไง ระบบแรงต่างน่าจะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นคลิปประมาณนี้เนาะ ใครที่กำลังเล็งเจ้า แซด เอ็กซ์ อยู่ แล้วกำลังแบบว่าคิดว่าเจ้า แซด เอ็กซ์ ดีหรือว่า สี่ร้อย ดีนะครับ คุณก็คิดง่ายๆว่า แซด เอ็กซ์ ได้สี่สูบ ได้ออปชั่น ราคาแพงกว่า สี่ร้อย ได้ ซี ซี เยอะกว่า ออปชั่นไม่มี แต่ว่าราคาถูกกว่า แล้วแต่คนจะเลือกนะครับ ส่วนตัวผม ถ้าให้ผมเลือก ผมอยากได้ แซด เอ็กซ์ นะ ออปชั่นมันเยอะดี โหมดนู่นนี่นั่นมีให้เล่น มี Quick Shifter มี อ่า Traction Control มาให้ เสียงสี่สูบด้วย เท่ดี ส่วน Ninja ถ้าผมเลือกได้ก็จะไม่เอานะครับ แต่อันนี้แล้วแต่คนที่จะเลือกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อันนี้ผมอัดคลิปรอบใหม่นะครับ อาจจะเสียงแหบๆหน่อย เพราะว่าพูดไปรอบเมื่อกี้เยอะมากนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายนะครับทุกๆคน